มาอีกแล้วจ้ะ มุมเดิม เราจะมาดูเห็ดกันนะคะ ว่าวันนั้น เห็นดอกเล็กๆ ตอนนี้จะโตไหม หรือว่ายุบไปแล้วก็ไม่รู้ ฝ่อเปล่า นี่ นี่กำลังเกิด กำลังเกิด นี่ กำลังเกิดหนึ่ง อู้ อู้ กำลังเกิด นี่ นี่ นี่นะคะ นี่ กี่วันแล้วเนี่ย กี่วันแล้วเนี่ย นี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ โอ้ ห้า หก นี่กำลังเกิด เราจะมาดูกันว่ามีหลายอันไหม ต้องคุมไว้นะ คุมไว้ คุมไว้ น่าจะเหลืออยู่ที่เดียว น่าจะเหลืออยู่หนึ่ง ทางนี้เราเพิ่งเก็บไป น่าจะหมดแล้ว นี่ โตอยู่ โอ้ ดู โอ้ พี่กี้เก็บไปไม่หมด ดู เสียดายจังเลย เก็บไม่หมด เนี่ย เก็บไม่หมด